หลายคนบอกว่าชอบเหลือเกินล่ะ เสียงกรีดร้องของกิ๊บกับโคนะเนี่ย
พี่ไปแล้ว พี่หนูไปด้วย โคนะจะตาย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 โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นไปหาพี่แล้วมันเกิดไปแล้ว
อันนี้ก็หูแตกไปค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะ คลิปนี้กิ๊บจะมาพาทุกคนขยี้หูตัวเอง ด้วยการรวมฉากที่ได้พบเจอกับเจ้าปีศาจถ้ำสุดโหด Cave Dweller จากซีรีส์ Minecraft Hardcore 100 วันสำรวจโลกใต้พิภพ ใครที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เต็มๆ หลังดูคลิปนี้แล้วกิ๊บแนะนำให้กลับไปดูตัวเต็มด้วยนะคะ คลิปนี้กิ๊บได้รวมช่วงวินาทีชีวิตที่กิ๊บกับโคนะได้กรีดร้องจนคอแทบแตก ใครที่ใส่หูฟังแนะนำให้เบาเสียงลงหน่อย เพื่อสุขภาพหูของท่านหรือใครที่เปิดลำโพงกรุณาลดเสียงลงให้ดี ไม่งั้นแม่ดุไม่รับผิดชอบด้วยนะ แต่ก่อนปรับลดเสียงลง กิ๊บมีเรื่องสำคัญจะมาบอก ตอนนี้ Minecraft ได้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 15 แล้ว และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่เป็นแฟนเกม Minecraft แล้วก็กำลังมองหาโน้ตบุ๊กดีๆสักตัว ต้องไม่พลาดนี่เลยค่ะ Lenovo ROG Gen 9 หรือ Lenovo Legion Gen 9 ที่มาพร้อมกับ Intel Core Processor ที่ร่วมรายการหรือรุ่นที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็รับไปเลยของที่ระลึกสุดพิเศษฉลองครบ 15 ปีจากเกม Minecraft ที่เป็นของ Limited Edition ยกชุด และพิเศษสุดๆสำหรับ Lenovo ROG Gen 9 ยังมาพร้อมกับ skin ลาย Minecraft ฉลองครบ 15 ปีด้วยนะ แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วล่ะ แต่ทุกรุ่นต้องมาพร้อมกับ Intel Core Processor ด้วยนะคะ เช็ครุ่นให้ดีๆก่อนนะวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนี้เพียงแค่ ซื้อโน้ตบุ๊ก Lenovo ROG หรือ Lenovo Legion รุ่นที่ร่วมรายการที่มาพร้อมกับ Intel Core Processor แล้วเก็บข้อมูลการซื้อโน้ตบุ๊กหมายเลข Serial Number และใบเสร็จเอาไว้ให้ครบถ้วนเพราะต้องใช้เป็นหลักฐานในการเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปอัปโหลดที่หน้าเว็บกิจกรรมที่กิ๊บจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ หลังจากส่งข้อมูลครบหมดแล้ว เราก็จะได้รับข้อความตอบกลับอัตโนมัติในทันทีที่ลงทะเบียนเสร็จง่ายใช่ไหมล่ะแต่ว่าก็ต้องรีบหน่อยนะ เพราะของมีจำนวนจำกัด ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ เวลาในชีวิตละลายหายไปกับเกม Minecraft แล้วตอนนี้กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใหม่ เก็บเงินมาพอแล้วแต่ยังหาจังหวะซื้อไม่ได้ คิดว่าถ้าจะซื้อทั้งทีซื้อในโอกาสพิเศษก็ดีนะคะ ได้ทั้งเคสโน้ตบุ๊กลายสุดพิเศษ ได้ทั้งของที่ระลึกฉลอง Minecraft 15 ขวบด้วย นอกจากจะเอาไปใช้งานแล้วยังเอาไปอวดคนอื่นได้ด้วยนะคะ แนะนำเลยค่ะเอาล่ะนำเสนอกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจเสร็จแล้ว ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กิ๊บด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเตรียมหูแตกกันเลย เฮ้ย
หนูว่าไม่หนูว่าไม่พี่มันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาพี่มันอยู่ตรงนี้มันตีหนูมันตีหนูไปทีนึง พี่มันเข้ามามันเข้ามามันเข้ามา
คนนั้นคนนั้น
หนูตีอยู่
ตายแน่ตายพี่ตายตายตายแน่ตายพี่ตายตายตาย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งได้ไหม
พี่หวังพึ่งหนูพี่หวังพึ่ง
พี่ พี่ปิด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  มันรออยู่นั่นน่ะ
โอ้โห เปิดปุ๊บมัน
พี่อย่าหยุดพี่อย่าอยู่ข้างมันตกมาตรงกลางเลยเราห้ามอยู่ติดกำแพงเด็ดขาด
โอเค อุ้ยแล้วเสาเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้ยเสาน่ากลัวมากอะ
ไปเดี๋ยวกัดกันแล้ว
ไหนอะ
อยู่ข้างหน้าพี่นะข้างหน้าพี่ที่เสาข้างล่างตรงน้ำอะพี่
อ๋อเนี่ยได้ละ
โอ้ no หนูบอกแล้วว่าหนูเห็นน่ะเวรกรรมของเราแล้วพี่ตอนเนี้ย
หนูมีธนู
พี่จะให้หนูเอาธนูยิงมันเหรอ
เออยิงมันเลย
ตอนนี้ใช่ไหมมันเคลื่อนที่แล้วอะดิตอนเนี้ย
มันติดน้ำอยู่แหละมันคงขึ้นมาไม่ได้อุ้ย แอะ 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 แอะ
พี่
ไปไหนแล้ว
อย่าล้อเล่นกับมันมากดิ พี่ แล้วคนที่ยิงคือหนู
แสดงว่าพี่ปลอดภัยไงไม่เป็นไรคนนะพี่ปลอดภัย
แม่แล้วดูล่ะ
เฮ้ยเสียงมันเดินเลยหนู
มันยังอยู่ มันวิ่งกำลังวิ่งมา มันกำลังวิ่งมา
มันร้องกันหนู มันเรียกแสเสียงหนู
ทำไมตลกจังเลย ทำไมมันทั้งกลัวทั้งตลกแล้วหนูไม่เข้าใจตัวเองว่าตอนนี้ ไกลแน่นอนพี่อยู่ข้างหน้าเรา อยู่ข้างหน้าเรา
หนู
ดู แม่ เอายังไงเอายังไงเอายังไง
โอ๊ยน่ากลัวมา
เอายัง
ก เอายังไงดี
เอายังไงเอายังไง เอายังไง
ต้องสู้มันแล้วล่ะโอ้โหแล้วมันทำหน้ากระโจนใส่เราแต่มันยังไงดีเราตีมันก็ไม่ได้เนี่ยโถ่เอ้ย
ตีก็ไม่ได้อะตอนเนี้ยทำไงดีอะอุ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนหายไปไหนอุ้ยมันตัวแตก
ฮะ หนู
พี่หนูตกพี่หนูตก
หนูรีบปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
หนู
จัดการมันให้หน่อยค่อยๆปีนขึ้นมา
จัดการมันให้หน่อย
เอออย่างนั้นแหละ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  ยเอ้ย
พี่อย่าไปไหนพี่อย่าขยับดิ เรียบร้อย
โอ้โหโหยหวนเหลือเกินเอ๊ะเฮ้ย
พี่อุดรู อุดรู
ทำไมที่เดิมอีกแล้ว
มันเอาหนูมันเอาหนูแล้วมันเอา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโทษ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  เอออดทนไว้คนละอดทนไว้อดทนไว้
อดทนอยู่อดทนอยู่ ยังอดทน
เออ โอ้
พี่
อะไรอะไร
ในบ้านในบ้านอย่างที่คิดเรากว้างไปแล้วพี่เรากว้าง
ตรงไหนอะตรงไหน
อยู่ที่ชั้นหนังสืออยู่ที่ชั้นหนังสือ
มันอยู่ตรงไหน จริงเหรอโอ้ยพี่ขนลุกอ่ะ
มันไปหรือยังยังไม่ไปพี่ยังไม่ไป
พี่ไม่เห็นนะหนู
เท้ามันอยู่ที่ชั้นหนังสือไปยังไปยัง
ไหนอะโอ้ก่อนโอ๊ยวิ่งมาแล้ว นี่นี่นี่ พี่กลัวตีโดนหนูมาก
หนูบอกว่ามันอยู่ หนูพี่ไม่เชื่อสายตาหนูได้ยังไง หนูบอกว่ามันอยู่ พี่มามันมา
นี่นี่นี่แกโอ้ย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 คนนั้นมาเข้าใกล้นะพี่จะฆ่ามันได้โลกพี่จะฆ่ามันแกตายแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้ยแกตายแน่ แกตายนี่ไง
อยากกิน
โอ้ยในที่สุดเราก็ไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไป แกเข้ามาไม่ได้หรอก วายวาย ทำไมไม่ตายสักทีเนี่ย อู no damage อ่ะ สุดยอดจริงๆโร่รักโล่นี้ และนี่คือเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับเจ้า Cave Dweller ในซีรีส์นี้ยังมีอะไรอีกมากมาย ใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะคะอ๋อแล้วก็ใครสนใจจะซื้อโน้ตบุ๊กก็อย่าลืมซื้อ Lenovo ROG หรือ Lenovo Legion รุ่นที่ร่วมรายการ เพื่อรับของที่ระลึก Minecraft 15 ขวบด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น กิฟคงต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ทุกคนกิ๊บมีกูน่ารักน่ารักขายด้วยนะคะ สามารถซื้อได้ในงานอีเวนต์ต่างๆ หรือสั่งซื้อได้ในแฟนเพจ Facebook PowerPay และแฟนเพจ Facebook Gibpuri ค่ะ ลิงก์แฟนเพจ Facebook อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าที่ระลึกของกิ๊บด้วยนะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ